สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมจากจังหวัดสุรินทร์ชิ้นแรกเป็นลายโฮลนะคะ งานชิ้นนี้เนื้องานสวยมากเป็นไหมน้อยทางพุ่งนะคะ เป็นไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งบนท้องผ้านั้นก็จะมีสีชมพู สีเหลืองสีน้ำตาลนะคะ หลายสีผ้าโฮลนั้นเป็นผ้าที่ทอยากค่ะ เพราะว่าใช้หลายสีนะคะ แล้วก็ต้องย้อมทุกสีด้วยนะคะสำหรับงานชิ้นนี้เป็นงานทอมืองานโบราณสะสมนะคะ เนื้องานสวยเป็นไหมทางพุ่งไหมบ้านเส้นเล็กเลี้ยงเองนะคะ วันนี้พิเศษไปเลยค่ะ แถมโบให้ FC ด้วย ผ้าไหมก็ลดราคาพิเศษแล้วยังแถมโบให้ด้วยสามารถไปติดตรงที่เราต้องการได้อย่างเช่นเสื้อนะคะ เราติดกับเสื้อก็ได้ทำให้เก๋ไก๋มากขึ้นหรือว่าผ้าถุงก็ได้นะคะ เป็นเข็มกลัดที่สามารถติดได้ทุกอย่างบนตัวของเรานะคะ อย่างเสื้อหรือว่าผ้าถุงก็ได้เช่นกันนะคะ ปกติแล้วโบนี้ทำยากมากค่ะ ก็จะขายในราคา 100 บาทนะคะ แต่ว่าเราพิเศษให้ไปเลยนะคะ แล้วผ้าไหมนั้นเราก็อาบน้ำยามือกำไรสุดๆนะคะ ชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2งานชิ้นนี้เป็นไหมบ้านทางพุ่งเช่นกันเนื้อนิ่มพริ้วมากๆ เป็นไหมบ้านเส้นใหญ่นะคะ นิ่มพริ้วสำหรับเนื้องานนะคะ แล้วก็มีเชิงบนล่างที่เป็นขอบสีแดงทำให้ตัดออกมาสวยนะคะ เป็นไหมบ้านเลี้ยงเองเส้นไหมนั้นจะใหญ่กว่า เนื้องานก็จะมีความนิ่มกว่า เอาไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปก็สวยกระโปรงก็สวยเช่นกันนะคะ มีเจือจัวทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ทรายก็ลดราคาพิเศษ 2,250 บาท แค่อาบน้ำยาก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะคะ เพราะว่าทรายอาบน้ำยามือล้างสีสะอาดสะอ้าน แล้วก็รีดอย่างสวยงามนิ่มพริ้วลดพิเศษ แล้วก็ยังมีโบให้ไปติดกับเสื้อหรือว่าผ้าถุงก็ยังได้เลยนะคะกำไรล้วนๆ แล้วเนื้องานเราก็คัดมาแล้วด้วยนะคะ เนื้องานสวยจริงๆ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เนื้อนิ่มพริ้วทุกชิ้นงานวันนี้มีเพียงแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ลดราคาพิเศษแล้วก็ยังแถมโบให้อีกใจดีสุดๆเลยนะคะ งานที่ทรงคุณค่านะคะ แถมโบให้ด้วยนะคะ โบนั้นทำยากเช่นกันจากผ้าไหมนะคะ ใส่กับเสื้อโดดเด่นแน่นอนนะคะ วันนี้มีผ้าไหม 3 ชิ้นงาน ชอบชิ้นไหนก็สามารถทักทายมาได้นะคะ เป็นงานที่เนื้องานสวยนิ่มพริ้ว พร้อมที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ สวยงามมากๆ แถมโบให้ด้วยค่ะ โบก็จะแถมตามที่ทรายติดไว้นะคะ สีก็สวยเช่นกันสำหรับโบนะคะใส่ให้เกิดความโดดเด่นมากขึ้นค่ะ ชิ้นที่3นะคะงานชิ้นนี้เนื้องานนั้นทอแน่นมากๆค่ะลายสวยอาบน้ำยาเสร็จแล้วนะคะใครที่ชอบแบบทอแน่นๆก็ต้องเป็นสีนี้สีนั้นจะออกเป็นผู้ดีนิดหนึ่งเป็นสีคลาสสิกออกน้ำตาลทองๆนะคะแล้วก็เป็นงานที่เป็นสีเคลือบค่ะด้านในนั้นก็จะทอคล้ายๆกับ สีน้ำเงินเข้มค่ะออกน้ำตาลสวยแปลกนะคะงานชิ้นนี้ออกสีน้ำตาลเคลือบนะคะเนื้อแน่นหนามากการทอนั้นสวยเช่นกันนะคะเพราะว่าลายออกมานั้นเป๊ะจริงๆค่ะ สีสวยคลาสสิกนะคะแล้วคนทอนั้นก็ทอได้ปราณีตค่ะลายเป๊ะๆมากเลยนะคะเนื้องานแน่นหนาจริงๆก็จะแถมโบให้เช่นกันนะคะสวยทุกชิ้นงานสำหรับวันนี้แล้วสายก็ลดราคารับรองไม่ผิดหวังแค่อาบน้ำยามือก็ถือว่าคุ้มแล้วไม่ต้องกลัวว่าสีจะตกนะคะใช้งานได้เลยนะคะ